สวัสดีค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปดูดวงความรักในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะคะ แอนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้เนาะ แอนได้จัดทำชุดเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะขึ้นมานะคะ ให้กับผู้ที่สนใจศรัทธาอยากจะเช่าบูชานะคะ เป็นแผ่นทองที่ไม่ใช่ทองแท้นะคะ เป็นโลหะ เป็นวัสดุเนาะ เป็นวัสดุเคลือบสีทองนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ราคาเนี่ยทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ ด้านหน้าเป็นท่านไฉ่ซิงเอียะนะคะ ด้านหลังเป็นรูปก้อนทอง แล้วก็เป็นถ้อยคำมงคลนะคะ จากวัดหวังต้าเซียนฮ่องกงเหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกับด้ายแดงเนาะ ทีนี้ ใน1เซตเนี่ยนะคะ ค่าเช่าบูชา 118 บาท รวมค่าส่ง EMS เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ และจะพร้อม กับแหวนวงนี้นะคะ มี1เลยก็คือแผ่นเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะแผ่นทองนะคะ แล้วก็มีแหวนปีเสียด้ายแดงนะคะ แหวนเนี่ยนะคะ ใครที่ติดตามดูคลิปของแอนเป็นประจำจะเห็นแอนใส่อยู่แล้วเนาะ เป็นแหวนปีเสียด้ายแดงนะคะ แบบ free size นะคะ ขยายได้นะคะ เป็นปีเสียนะคะ เรียกเงินเรียกทอง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เดี๋ยว จะมีเคล็ดลับในการใส่แนบไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขออนุญาต คราวนี้แจ้งในคลิป เพราะว่าอยากจะให้ แจ้งข่าวเนี้ยถึงคนที่ติดตามดูคลิปของแอนจริงๆนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ตาม IG ไม่ได้ตาม Facebook เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากเอาไว้แล้วก็ ขอแจ้งล่วงหน้านิดนึงว่า แอนขออนุญาตเป็นแบบ สั่งจองเลยนะคะ เพราะว่าแอนต้องการที่จะจัดทำนำเข้าให้พอดีกับท่านที่ต้องการจริงๆ ไม่ได้นำเข้ามาเผื่อเพื่อรอ สั่งเช่านะคะ คือ ถึงวันที่ 29 มกราคมนะคะ สามารถ โอนเงินมาสั่งเช่าบูชาจองไว้ได้แล้วแอนจะจัดส่งให้ภายในไม่เกินวันที่ 5 กุมภาพันธ์เนาะ ที่จริงอยากจะให้รีบเร็วกว่านั้นนะคะ อยากจะส่งภายในต้นเดือนด้วยซ้ำถ้าแอนทำได้ ถ้า ทีมงานทำทันนะคะ ก็จะรีบจัดส่งให้ แล้วก็ เพราะว่าวันตรุษจีนปีนี้คือ 12 กุมภาพันธ์ แต่วันไหว้คือ 11 กุมภาพันธ์นะคะ อยากจะรีบจัดส่งให้ถึงมือทุกท่านก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เพื่อให้ถึงให้ทัน หลายๆท่านอาจจะอยากนำไปอธิษฐานขอพรบูชาให้ทันภายในวันตรุษจีน วันมงคลปีนี้นะคะ ในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเปิดสั่งจองแค่วันที่ 29 มกราคมนี้เท่านั้น ทีนี้ขออภัยท่านที่อาจจะมาชมคลิปของแอนหลังจากวันที่ 29 ซึ่งแอนปิดรับไปแล้วอะนะคะ อย่าโกรธกันเลยนะคะ ขออนุญาตจริงๆ เพราะว่าเวลามันบีบบังคับนะคะ อยากจะให้ทันวันตรุษจีนนี้นะคะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านที่ศรัทธาหรือว่าอยากจะได้ท่านเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะไปบูชาไปพกในกระเป๋าสตางค์ไปเก็บเอาไว้ในลิ้นชักเก็บเงินที่ร้านแบบนี้หรือในสถานที่ที่เป็นมงคลที่ท่านต้องการจะนำไปบูชานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์ inbox เพจเอาไว้ให้ที่ด้านล่างติดต่อได้ที่เพจเช่นเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเป็นไลน์เนี่ยจะช้าเพราะว่าแอนเปิดไล่ตามลำดับเนาะ แต่ถ้าเป็นในเพจเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยไปรับยอดซึ่งแอนจะมี ข้อความอัตโนมัติแจ้งรายละเอียดไว้ให้เลยนะคะว่าบูชาเท่าไหร่นะคะถ้าใครที่อยากจะบูชาพร้อมกับกำไลด้ายแดงนะคะก็ ต้องชำระเท่าไหร่แล้วก็สามารถแจ้งหลักฐานการชำระการโอนเงินนะคะพร้อมกับที่อยู่ที่จะให้จัดส่งและเบอร์โทรศัพท์เนี่ยทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินไปรับยอดนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอเผื่อว่าแอนตอบช้าเนาะทีนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าขออนุญาตนะคะถึงวันที่ 29 มกราคมนี้เท่านั้นจริงๆท่านที่มาชมทีหลังนะคะก็ขออภัยด้วยเนาะโอเคฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะคะของชาวราศีเมษลัคนาเมษ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความรักของชาวเมษเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเป็นดวงทั่วไป อยากรู้ดวงส่วนตัวยังคงแอดไลน์มาได้แต่คลิปแบบนี้เป็น general reading เป็นพลังงานรวมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะรับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษความรักของคุณนะคะในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้างขอเริ่มต้นจากคนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะความรักของคุณในช่วงครึ่งหลังเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบนะแต่ว่าเขาจะยังไม่ใช่คนที่คุณต้องการยังไม่ใช่คนในแบบที่คุณจะโอเคหรือว่ายังไม่ใช่คนที่น่าสนใจสักเท่าไหร่สำหรับคุณค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าเขายังไม่น่าสนใจเขายังไม่ใช่คนที่คุณรอหรือว่าเขายังไม่ใช่คนที่คุณอยากจะกระตือรือร้นเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยคุณอาจจะมีสิ่งไม่ถูกใจในตัวเขาอย่างเช่นนิสัยนะคะอย่างเช่นเขาอาจจะดูเป็นคนมั่นใจในตัวเองเกินไปเป็นคนที่พูดจา ไม่เพราะหรือว่าพูดจาทำร้ายน้ำใจคนอื่นหรือว่าพูดจาไม่รักษาน้ำใจใครแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณจะรู้สึกว่า ถ้าต้องพัฒนาไปต่อกับคนนี้ก็อยู่คนเดียวดีกว่าเหมือนประมาณนี้นะคะยังค่อนข้างที่จะ หวงพื้นที่โสดเพราะว่าคนที่เข้ามาก็คือยังไม่ค่อยจะใช่เท่าไหร่นะคะ ขอดูความรู้สึกของคนที่จะเข้ามาที่มีต่อคุณหน่อย ตัวเขาอ่ะก็ค่อนข้างที่จะรู้ตัวนะคะว่าคุณก็ไม่ค่อยจะโอเคหรือว่าไม่ได้ชอบพอเขามากเท่าไหร่ แต่ว่ามีแนวโน้มว่าเขาจะ ดูเหมือนมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ ดูเป็นคนมั่นใจในตัวเองจริงๆนะคะ แล้วไม่ว่าเราจะปฏิเสธหรือว่าเราจะแสดงท่าทียังไงเขาก็จะรู้สึกว่าเราอาจจะแบบเปล่าไม่ตรงกับใจหรือเปล่า จริงๆก็ชอบนั่นแหละ แต่ว่า อาจจะไม่กล้าแสดงออกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงอ่ะคือเราอาจจะยังไม่ได้สนใจเขาจริงๆเนาะ แล้วจะมีคนที่ใช่กว่านี้เข้ามาบ้างไหมคะ แอนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีแต่คนเข้ามาและทำให้คุณรู้สึกว่าต้องคิดหนักอ่ะ เพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่เราตามหา อาจจะต่างกับเราเกินไปในหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คนโสดชาวเมษอาจจะหันหน้าไปโฟกัสในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการเรียน เรื่องอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่คนที่คุณอยากจะจริงจัง หรือว่าอยากจะ ทุ่มเท หรือว่าอยากจะแบ่งเวลามาให้เท่าที่ควรน่ะนะคะ คนยังไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปชาวเมษในช่วงนี้ คนโสดนะคะ ยังคงเป็นคนโสดแบบสตรองอยู่ แล้วก็หลายๆคนนะคะ มีการเริ่มต้นอาชีพเสริมหรือเปล่า เริ่มต้นงานอดิเรก หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทดลองทำอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนงาน อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ สมัครงานใหม่ สัมภาษณ์งานใหม่ ลองทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ลองทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นบางคนไม่เคยขายออนไลน์ ก็อาจจะลองขายดู บางคนอาจจะไม่เคย คิดอยากจะทำ ข้าวกล่องก็ลองทำส่งดูแบบนี้ หรือว่าบางคนไม่เคยอยากจะเรียนทำอาหาร เรียนทำขนมก็ลองไปเรียนดูแบบนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดูแล้วคุณก็ happy นะ happy อยู่ในส่วนของคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นช่วงที่คุณจะมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองมากๆพอสมควรเลยมากกว่าตอนที่คุณมีแฟนอีก เพราะว่าคุณเข้าใจว่านะเวลานี้สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร เหมือนกับเข้าใจแล้วว่าถ้าความรักในแบบที่เราอยากจะให้เติบโตไปข้างหน้าเนี่ย เขาควรจะมีลักษณะยังไงนะคะ คุณจะไม่ใช่คนที่คล้อยตามไปกับความเหงาหรือว่าไปกับอยากมีแฟนจังเลย อยากมีคนคุยจังเลย หรือว่าเป็นอารมณ์ชั่วครู่ชั่วยามแล้ว คุณจะเป็นคนที่รู้จักรอ แล้วก็รู้ว่าณเวลานี้ควรจะทำอะไร ณเวลานี้ควรจะไปทางไหน ณเวลานี้อะไรใช่อะไรไม่ใช่ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ นิ่งขึ้นเยอะมากๆสำหรับคนโสดชาวราศีเมษ ทีนี้มาถึงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้การพูดคุยค่อนข้างจะซีเรียสเนาะ พูดคุยกันแต่ละครั้งมักจะต้องมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องเครียดๆมาปรึกษาหารือ หรือว่าเป็นเรื่องในที่ทำงานเรื่องเรียนเรื่องชีวิตส่วนตัวมาขอคำปรึกษาจะหนักไปทางการขอคำปรึกษา การขอ คำแนะนำหรือว่ามีการปรับทุกข์มีการแชร์กันเรื่องสารทุกข์สุขดิบต่างๆนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้หวือหวาหรือว่าไม่ได้รู้สึกหวานแหววอะไรมากนักในช่วงนี้ แต่ว่าเป็นไปในแบบที่เขาเรียกว่าร่วมทุกข์กันนะคะ ร่วมทุกข์กันไม่ใช่ร่วมแค่สุขนะคะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นที่เขามีต่อคุณในช่วงนี้หน่อยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเราในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณไม่ต้องกลัวนะว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาคนคนนี้เขาจะทิ้งคุณ เขาพร้อมที่จะรับฟังนะคะ เขาพร้อมที่จะเคียงข้าง เขาพร้อมที่จะช่วยคุณแก้ไข อย่าคิดไปเอง อย่ากลัวว่าอุ๊ยแล้วเราจะดูไม่ดีในสายตาเขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะดูไม่เก่ง เราจะดูไม่เท่ เราจะดูแบบไม่สวยในสายตาเขาอะไรแบบนี้นะคะ แอนเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาหนึ่งที่จะได้พิสูจน์ใจเขาด้วย แล้วก็จะทำให้เขาได้เข้าถึงเราได้มากขึ้นในอีกขั้นหนึ่งด้วย ไม่ใช่แค่การไปเดทกันไปทานข้าวกัน หรือว่าการคุยกันแบบ หวานแหววหรือว่าการจีบกันนะคะ แต่มันจะเข้าสู่ช่วงที่เริ่มเป็นความจริงในชีวิตคู่มากขึ้น ถ้าจะศึกษากันมันก็น่าจะเป็นช่วงเนี้ยนะคะ ที่จะ ได้มองเห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดไปเองนะคะ อย่าเพิ่งหายไป อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งเงียบนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือเขานะคะ แอนเชื่อว่าคนคนนี้เขาจะให้คำปรึกษา หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเขาจะให้กำลังใจ เรื่องใดก็ตามที่คุณตัดสินใจไม่ได้ ยึกยึกยักยักกักกลัวนะคะ เขาอาจจะมีแนวทางที่เด็ดขาดกว่า เพื่อที่จะให้คุณแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะให้คุณก้าวผ่านปัญหาที่คุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้มานานนะคะ พอมาปรึกษาเขาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจได้แล้วก็มองเห็นลู่ทางมากขึ้นนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ แอนว่ามันอยู่ในช่วงของการที่ค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ จะไม่ใช่ความรักในแบบที่หวือหวา เป็นความรักในแบบที่อย่างที่บอกนะคะว่าร่วมกันสร้างค่อยๆเดินไปด้วยกันค่อยๆทำความรู้จักกันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จากปัญหาจากอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่อยากให้กลัวอุปสรรคไม่อยากให้กลัวการแสดงความอ่อนแอต่ออีกฝ่ายนะคะมีปัญหาอะไรอยากให้คุณกล้าที่จะคุยกับเขากล้าที่จะขอคำปรึกษาเขาหรือกล้าที่จะแสดงด้านที่เราแพ้ให้เขาเห็นเพราะว่าคุณค่าของคุณน่ะ ที่เขามองอะนะคะมันไม่ใช่แค่ความเป็นผู้ชายเท่ๆเก่งๆผู้หญิงสวยๆ working woman แบบนั้น มันเป็นความไพ่ดีนะมันเป็นความ เป็นคนที่คู่ควรกันเหมาะสมกันนะคะเป็นการ ดูกันในแบบที่ลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะที่ไม่ใช่แค่อุ้ยคนนี้สวยถูกใจเดี๋ยวขอเบอร์มาคุยมันจะก้าวข้ามตรงนั้นไปมันเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณจะก้าวข้ามอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆวือๆวาๆไปละนะคะมันจะเป็นช่วงของการที่เข้าสู่การเรียนรู้กันและกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นช่วงเวลานี้นะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็ตามอยากให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณโดดเดี่ยวถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะถึงแม้บางคู่มาเจอกันไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้มาอยู่ใกล้ๆเราในตอนนี้ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างแต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณก็ยังจะมีความสุขได้อย่าเครียดนะคะอย่าคิดมากนะคะถ้าขอคำปรึกษาเขาแล้วแต่ว่าเขาไม่สามารถมา take care เราได้ก็ไพ่แนะนำว่าหางานอดิเรกทำนะคะอาจจะพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ที่เราสามารถทำได้ใกล้ๆในที่ที่เราพักอาศัยอยู่บางคนอยู่ใกล้ ภูเขาก็สามารถออกไปพักผ่อนหย่อนใจบางคนอยู่ใกล้ทะเลก็ไปเดินสูดอากาศแป๊บๆแล้วก็ค่อยกลับเข้าบ้านดูแลตัวเองหรือบางคนอยู่บ้านก็ทำอาหารกันอย่างเงี้ยนะคะทำอาหารทานข้าวหัดทำเมนูใหม่ๆรอเขาเผื่อเขามาเขาจะได้ทานแบบเนี้ยนะคะก็ เป็นไพ่ที่ เห็นว่าโอเคนะโอเคเลยสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถึงแม้จะยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ที่มันแน่นอนหรือว่าเป็นความรักในแบบที่แบบ ขายฝันให้กันนะคะดูเจ้าหญิงเจ้าชายแต่ว่าแอนว่าเนี่ยแหละมันคือความจริงในชีวิตที่คุณกับเขาจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะเป็นโลกแห่งความจริงละไม่ใช่โลกแห่งความฝันอย่างเดียวนะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ The Sun ค่ะ เก้าไม้ The Tower สามถ้วย 7เหรียญแล้วก็คิงดาบในช่วงนี้ความสัมพันธ์นะคะปัญหาที่เข้ามาเนี่ยนะคะขอให้รู้ว่ามันเป็นปัญหาในแบบที่ เป็นแค่ ปัญหาที่เข้ามาตามกาลเวลาหรือว่าตามจุดที่ชีวิตคนเราแน่นอนมันไม่มีใครราบรื่นทั้งหมดนะคะมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ของเราอยู่ตลอดเวลาว่ายังแข็งแกร่งอยู่ไหมยังจับมือกันแน่นอยู่หรือเปล่านะคะอาจจะมีปัญหาหลายๆคู่นะคะมีปัจจัยแทรกเข้ามานะคะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคนนะอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้เงินมีปัญหางานมีปัญหาการเรียนมีปัญหานะคะแต่ว่าขอให้รู้ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะแอนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็ไม่มีทางที่จะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้เลยเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ หนักกว่านี้ก็เคยผ่านด้วยกันมาแล้วอะนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยณเวลานี้เนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันค่อนข้างเสถียรแล้วนะคะแอนมองว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคง แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาเปลี่ยนไปเขาดูพูดจาไม่หงุดหงิดง่ายหรือว่านี่พูดนิดๆหน่อยๆไม่เข้าหูหรือดูเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าอะไรแบบนี้ก็อยากให้รู้ว่าบางทีคนเรามันมีเรื่องเครียดนะคะมีเรื่องเครียดแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องคิดเพราะฉะนั้นบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้บอกเราเพราะว่าเขากลัวเราเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เราคิดมากไปด้วยแต่ว่าพอเขาเก็บไว้เยอะๆมันสะสมเยอะๆในตัวเองเนี่ยเขาแสดงออกมาบางอย่างเนี่ยเขาแสดงออกไม่รู้ตัวเพราะว่าเครียดมากคิดเยอะนะคะก็ เราอยู่ข้างๆเขานะคะเราก็อาจจะคอยให้กำลังใจเขาในจุดที่เราให้ได้ นะคะคอยดูแลเขาในจุดที่เราจะดูแลได้นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะแอนมองว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่ ต่างคนต่างเยียวยาความรู้สึกกันและกัน นะคะให้มันผ่านพ้นช่วงที่ยากลำบากของทั้งคุณและเขาไปให้ได้ความรู้สึกอ่อนไหวกันทั้งคู่ในช่วงนี้มันไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอกเพราะว่าสภาวะแวดล้อมข่าวหรือว่าสังคมเศรษฐกิจต่างๆมันกดดันนะคะหลายอย่างเขาต้องคิดต้องจัดการต้องตัดสินใจนะคะแต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี่ยอันไม่เห็นอะไรที่มันจะกระทบเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรกันในช่วงนี้ขอให้คุณแยกให้ได้นะคะ เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเรื่องอะไรอย่าเอามาปนกันนะคะ มีอะไรปรึกษาหารือกันค่ะ การสื่อสารยังคงจำเป็นมากๆในชีวิตคู่นะคะมีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันนะคะแม้ว่าจะต่างกันแค่ไหนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นปลาคนละน้ำเนาะแต่ว่าถึงเวลาหนึ่งนะคะคนเราต้องปรับตัวเองแล้วก็อย่าคาดหวังแต่ว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นฝ่าย take care เราฝ่ายเดียวอย่าให้เขาดีกับเราแค่ฝ่ายเดียวอย่าคิดว่าเขาต้องเข้าใจเราสิต้องเข้าใจเราตลอด เราเองก็ต้องพยายามเข้าใจเขาคุณเองก็ต้องพยายามเข้าใจเขาเขาเองก็ต้องพยายามเข้าใจคุณต่างฝ่ายต่างต้องพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากๆในช่วงนี้พักผ่อนให้เยอะๆนะคะแล้วก็ใจเย็นให้มากๆเนาะแล้วก็ พยายาม ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองทั้งของเขาด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากจะเรียนว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นคุณรับศึกหลายด้าน ความสัมพันธ์ก็เครียด งานก็เครียด เงินก็เครียด เรียนก็เครียดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้รู้ไว้ว่าความสัมพันธ์ยังแข็งแกร่งดีนะคะ แต่ว่าถ้ามีปากเสียงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกัน ก็ขอให้เข้าใจว่าด้วยว่ามีปัจจัยอื่นในช่วงนี้ที่มันบีบบังคับ หรือว่ามันกดดันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค ชาวราศีเมษครบแล้วทั้ง 3 สถานะเนาะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ